จอย-กนกอรสาวตาคมวัย 22 ปี คว้ามงกุฎสาวงามพร้อมเงินล้าน รับตำแหน่ง MISS WELLNESS WORLD THAILAND 2024 ฉีกทุกกฎเกณฑ์การประกวดนางงามในทุกๆเวที เพราะเป็นเวทีแรกและเวทีเดียว ที่จะเปลี่ยนรันเวย์นางงามไทย ให้สร้างคุณค่าด้าน Wellness สำหรับกิจกรรมการประกวด MISS WELLNESS WORLD THAILAND 2024 เวทีที่คัดเลือกหญิงไทยที่มีความงามอย่างมีสุขภาพ โดยการสร้างเพื่อช่วยสร้างชาติ ด้วยการคัดเลือกหญิงไทยที่มีความงามทุกด้านเข้ารับการอบรมความรู้ และทักษะด้านสุขภาพ ความงาม สื่อสาร และเปลี่ยนแปลงคนในประเทศให้มีสุขภาพ พร้อมผลักดันให้ประเทศไทยก้าวสู่การเป็นเมืองหลวง สุขภาพโลกด้วยแนวคิด สวยสร้างสุข Beauty with Wellness คือความสวยที่ครบทั้งร่างกายอารมณ์ความคิดจิตใจ และมีความมุ่งมั่นที่จะไปสร้างสุขภาพที่ดีให้กับผู้อื่น การประกวด MISS WELLNESS WORLD THAILAND 2024 จัดและดำเนินการโดยบริษัท G Grand Production จำกัด
วันนี้เป็นวันท้ายสุดของจุดเริ่มต้นใหม่แห่งประวัติศาสตร์ชาติไทย จะทำให้ประเทศไทยเป็นเมืองหลวง Wellness โลกในที่สุดด้วยการประกวด Miss Wellness World Thailand เป็นปีที่ 1 และผู้ที่ชนะการประกวดและผู้ที่เข้าร่วมจะเป็น Ambassador หรือทูต Wellness ของประเทศไทย เพื่อจะช่วยทำให้เกิดกระแสกระบวนการสังคม การประกวดนางงามจึงเป็นเพียงเครื่องมืออันหนึ่งที่สำคัญยิ่งที่เปลี่ยนไปจากการแค่เป็นความบันเทิง ไปสู่ความยิ่งใหญ่ของการสร้างประเทศไทยให้คนไทยมีสุขสภาพโลกอย่างแท้จริง และเมืองไทยจะได้โดดเด่นที่สุดในโลก การประกวดนี้เป็นต้นทานที่จะชวนคนทั้งโลกมาประกวด Miss Wellness World ในปีต่อๆไป และเราเชื่อว่าผู้ที่เข้าร่วมทุกฝ่ายจะได้ประโยชน์ไม่ว่าฝ่ายราชการ ฝ่ายเอกชน และฝ่ายประชาชน ผู้เข้าประกวดจะกลายเป็นคนที่ถูกยกมาตรฐานเกินความสวยอย่างเดียว ไปสู่ความงามที่มีสุขสภาพ และเป็นสิ่งที่พึงประสงค์ของประเทศไทย และผู้ที่เข้าร่วมสนับสนุนที่ให้การสนับสนุนไม่ว่าเป็นสปอนเซอร์ ไม่ว่าจะเป็นผู้ให้เวลาให้ความสามารถ จะทำให้กลายเป็นคนซึ่งเกิด branding ในสิ่งที่ตัวเองทำร่วมกับ branding ประเทศไทยที่เป็น wellness โลก ผมจึงเชื่อมั่นว่าการจัดงานวันนี้จึงเป็นวันประวัติศาสตร์ฉากใหม่ของชาติไทยบนเวทีโลก ที่คนทั้งโลกนั้นจะต้องติดตามและก็รอคอยในตลอดไปครับทำให้ประเทศไทยโดดเด่นเป็นเมืองสำคัญสุดเอกอุสุดของสุขสภาพ wellness ก็เพราะว่าเราเป็นคนที่ ริเริ่มอยากให้ประเด็นนี้เกิดขึ้นในใจของคนทั้งปวงที่รักทั้งความสวยความงามภายนอกทางกาย ความสวยทางใจ ความสวยทางจิต ดังนั้นเมื่อเราได้ทำสิ่งต่างๆ ประกอบร่างกันขึ้น ตั้งแต่งานวิจัย ตั้งแต่การตีพิมพ์ผลงานวิชาการบนระดับโลก หนังสือที่อธิบาย และการลงมือร่วมกับกระทรวงกรมกอง เพื่อช่วยทำให้ประเทศไทยมีสุขสภาพดีที่สุด และเชื่อว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆ และบริการในประเทศไทย ที่เป็นบริการด้านสุขสภาพ wellness จะกระจายตัวไปให้เจริญรุ่งเรือง ยกมาตรฐานประเทศไทยขึ้น พ้นความจน พ้นรายได้ปานกลางเป็นรายได้สูง ดังนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้ ผมเชื่อว่าประเทศไทยจะยิงปืนนัดเดียวการประกวดวันนี้ให้ได้ผลลัพธ์ทุกฝูงของทุกสิ่งในประเทศไทย ให้เป็นเมืองหลวง wellness โลกอย่างแท้จริงครับ กิจกรรมจะตามมาอีกมากมายมหาศาล ตั้งแต่ก่อนประกวด จนวันประกวดและหลังการประกวด วันนี้ก็จะมีกิจกรรมมากมายและหลังประกวดก็จะมีการเดินสายของผู้ที่ชนะ การประกวดไปและก็ผู้ที่ช่วยเข้าร่วมในตำแหน่งต่างๆ ที่ได้รับนักอย่างเหมาะสมเนี่ยนะครับ จะมีโอกาสได้ไปช่วยชูธงประเทศไทย ชูกิจการประเทศไทย ชูสินค้าไทย ชูบริการด้านสุขสภาพ wellness ไทย เพื่อทำให้โลกนั้นได้ประจักษ์แจ้ง เขาจะเดินสายไม่เพียงในประเทศไทย แต่จะปรากฏภาพไปทั่วโลก ดังนั้นประเทศไทยก็จะได้กระแสที่สำคัญนี้ วันนี้จะมีทูตานุทูต จากหลายประเทศมาร่วมนะครับ ทูตานุทูตเหล่านี้จะเป็นกระบอกเสียงอันสำคัญไปทั่วโลก กิจการทั้งหลายที่เข้าร่วมจะมีโอกาสได้ present ให้คนต่างๆได้เห็นบนช่องทีวีวัน จะกระจายข่าวในการถ่ายทอดสด จนถึงการส่งเทปไปทั่วพื้นปฐพีบน โลกใบนี้ครับ
ก็งานประกวดครั้งนี้นะคะ ก็เป็นที่น่าตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าเป็นมิติใหม่ที่เป็นเวทีประกวดนางงามที่มีองค์ประกอบมีปัจจัยอีกหลายอย่างที่น่าสนใจมากทีเดียวค่ะ ที่เราได้ ระหว่างที่เรามีกิจกรรมมาตลอด ก็มีการพัฒนาตัวนางงามด้วยในหลาย ๆ มิติ แล้วก็ทั้งในเรื่องของความรู้ความเข้าใจทำให้เขาได้เข้าใจในการมีไลฟ์สไตล์ที่มี wellness ได้ค่ะ
ในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นความตั้งใจแล้วก็เป็นการผนึกกำลังร่วมจากทุกหน่วยงานเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรภาครัฐเอกชนรวมถึงแบบ ธุรกิจเกี่ยวกับ wellness เป็นการเหมือนเปิดเหมือนคล้ายๆว่า segment แต่จริงๆแหละมันเหมือนซอฟต์พาวเวอร์ที่ทำให้คนเนี่ยได้รู้จักเรื่องราวของ wellness ได้มากขึ้น เพราะน้องๆนางงามของเราเนี่ยเป็นคนที่สามารถถ่ายทอดเรื่องราว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคิดจิตใจหรือว่าความรู้ด้าน wellness จนแบบว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะ แล้วก็ทำให้คนมากมายเนี่ยได้มีความ คิดเรื่อง wellness แล้วก็ดูแลสุขภาพทุกๆเรื่องไม่ว่าจะกายใจจิต
ว่าการประกวดนางงามนั้น จะเป็น S curve หลังจากการที่เราประกวด Miss Wellness World Thailand และ Miss Wellness World ในปีต่อๆไป เพราะ S curve แปลว่ากิจการและการเวทีประกวดที่กำลังตกต่ำบนโลกใบนี้ มันจะถูกผลักให้สูงขึ้น ด้วย Beauty with Wellness คือ สวยสร้างสุข ซึ่งผมเชื่อว่าสร้างสุขกับคนไทยทุกคน สร้างสุขกับกิจการของคนไทยทุกคน สร้างสุขกับประเทศไทยที่เรารักให้เป็นประเทศชั้นนำของโลก ที่ทุกคนนั้นจะสามารถมองกลับมายกย่องว่าสวยสร้างสุข Miss Wellness World Thailand เป็นสัญลักษณ์แห่งเหตุการณ์สำคัญประวัติศาสตร์ ขอฝากไว้ในจิตใจของคนไทยทุกคน ให้ภาคภูมิใจสนับสนุนให้กำลังใจ และขอให้ปีต่อๆไป เราจะมี Miss Wellness World Thailand ที่ยิ่งใหญ่ตลอดไป และมีผู้สนับสนุนที่มารับประโยชน์จาก branding ของประเทศไทยเรื่อง Wellness ร่วมกันไปจนถึงตลอดไปจนประเทศไทยอีกหลายร้อยปีครับ